สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะฮะ แล้วก็ผู้ที่สนใจในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับ อ่า เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมกิตนะครับ วันนี้ผมจะมา มารีวิวนะครับ อ่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ อ่า จะเป็นเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ อ่า เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้รีวิวเหรียญรุ่นบูชาครูจะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงไปแล้วนะครับ อ่า อ่า วันนี้นะครับ อ่า มีโอกาสได้เช่าบูชานะครับ เหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เลยนำมารีวิวให้พี่ๆเพื่อน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ อ่า ผู้ที่สนใจในวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ทุกท่านนะครับ ได้ชมกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ อ่า หรือว่าถ้าโอกาสหน้าผมมีโอกาสได้เช่า อ่า เหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินมาอีกหนึ่งเหรียญผมก็จะนำมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจหรือว่า อ่า อยากชมแต่ไม่มีโอกาสได้ชมนะครับ ผมเลยถือโอกาสนี้นะครับ พามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นโดยรวมด้านหน้านะครับผม เหรียญนี้ซีลเดิมป้ายแดงออกจากวัดเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังครับผม ด้านหลังขาวจั๊วะเลยครับ สวยงามครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่า ส่วนบริเวณนี้จะเป็นต่อโค้ดนะครับผม วิดีโอนี้ก็ อ่า ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ อ่า เพราะว่าวิดีโอก่อนหน้านี้ที่รีวิวเนื้อเงินลงยาแดงไป อันนั้นก็อธิบายพอสมควรแล้วนะครับผม วันนี้แค่พามาชมกันเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผม จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ องค์นี้ สวยมากครับ ให้ชมด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ อ่า เหรียญนี้จะเป็นรุ่นบูชาครูนะครับผม ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม่ใช่เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับผม แต่เหรียญจะสร้างมาในรูปแบบลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ศึกษาก่อนเช่าหาทุกครั้งนะครับผม วันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าได้เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นไหนมาผมจะนำมารีวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ